สวัสดีครับน้องๆทุกคนรวมถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้พี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบคณิตประยุกต์1ปีล่าสุดนะครับมีนาคม 66 เรื่องของจำนวนเชิงซ้อนเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณข้อสอบฉบับนี้ครับจาก Facebook GTRMath นะครับที่อนุเคราะห์โพสต์ข้อสอบฟรีนี้ให้นะครับถ้าน้องคนไหนต้องการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ ในคลิปนี้เนี่ยจำนวนเชิงซ้อนก็จะมีทั้งหมด2ข้อด้วยกันนะครับเราดูที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้จำนวนเชิงซ้อน u เท่ากับ cos pi ส่วน3เห็นอย่างนี้ปุ๊บเรารู้เลยทันทีครับว่าข้อนี้เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้ว นะครับก็คือในรูปนี้ cos pi ส่วน3บวก i sin pi ส่วน3เนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่ารูปเชิงขั้ว นะครับหรือถ้าเกิดเรียกย่อๆเนี่ยเราอาจจะเรียกย่อๆนิยมที่เขานิยมเรียกกันเนาะก็คือตัวนี้ ก็คือ cis นะเขาย่อเป็น cis cis pi ส่วน3ซึ่ง cis pi ส่วน3ก็คืออะไรนั่นเองครับ cis 60เนาะแต่ถ้าเราแปลงกลับให้เป็นรูปเชิงซ้อนเหมือนเดิม ใช่ไหมครับ cos pi ส่วน3ก็คือ1ส่วน2บวก root 3ส่วน2 i เนาะอันนี้คือรูปเชิงซ้อนปกติ แล้วเขาบอกว่าให้ v เป็นรากที่3ของจำนวนเชิงซ้อน cis pi ส่วน2รากที่3ถ้าเรายังจำกันได้นะครับเวลาในรูปเชิงขั้วเนี่ย รากที่เนาะรากที่เท่าไหร่เนี่ยก็ให้เอามุมตัวนั้นน่ะหารตัวนั้นไปเช่นสมมติอย่างข้อนี้ เขาบอกว่ารากที่3ของ cis 90เนี่ยนะครับตัวนี้ cis 90เนาะ cis 90เนี่ย แปลว่ารากที่3ของตัวนี้ก็คืออะไรเองครับ ราก ที่3ตัวนี้คือ cis 30ถูกไหมครับก็คือ90หาร3เนาะ เดี๋ยวก่อนจะได้ไม่งงแต่ว่าตัวนี้นะ cis 90แต่ว่า ตัว v ของเราเนี่ย v ได้แก่ cis 30แต่แน่นอนเนาะว่าจำนวนเชิง ซ้อนในรูปเชิงขั้วเนี่ยรากที่เท่าไหร่แปลว่าจำนวนรากมีเท่านั้นอย่างข้อนี้เขาบอกว่ารากที่3นั่นแสดงว่ารากของเราจะต้องมี3รากทั้งหมดด้วยกันเนาะทีนี้ถามว่าพี่จะหา2รากที่เหลือได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือใช้เรื่องผลต่าง argument นั่นเองครับซึ่งผลต่าง argument ก็คืออะไรครับ ผลต่าง argument เนี่ยก็คือ360องศาเนาะ หารด้วย n คือจำนวนรากนั่นเอง ซึ่งข้อนี้ n เป็น3ถูกไหมครับเพราะเขาบอกว่ารากที่3แสดงว่าผลต่าง argument ของพี่เนี่ยก็คือ120 เพราะฉะนั้นใน v ของพี่ก็จะมีอะไรครับ cis 30 cis 150 และ cis 270 ทีนี้เนี่ยครับข้อนี้เขาโจทย์ก็ถามว่าส่วนจริงของ u ส่วน v เป็นจำนวนจริงลบ แล้วส่วนจริงของ v เท่ากับเท่าใดคือพูดง่ายๆว่าเราต้องการรู้ครับว่า เจ้า v ที่เรามี3รากที่เป็นไปได้เนี่ย อันไหนสอดคล้องกับเงื่อนไขเขาเงื่อนไขเขาคืออะไรครับ ส่วนจริงของ u ส่วน v เนาะเป็นจำนวนจริงลบ ส่วนจริงอ่ะจะเป็น cos เสมอถูกไหมครับแล้วส่วนทีนี้ส่วนจริงของตัว u เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวนี้เป็น cos พายส่วน3เนาะ คือเป็นบวกนั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า v ของเราเนี่ยจะต้องอยู่ใน quadrant ที่2หรือไม่ก็3ถูกไหมครับซึ่งในเนี้ย cis 30ได้ตัดไปก่อนนะครับไม่ใช่เป็นบวกทั้งคู่เนาะส่วน cis 270เนี่ย cos 270ได้อะไรครับได้0เนาะก็คือไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหลือคำตอบเดียวเนาะคือ cis 150ซึ่ง cis 150ของเราอ่ะก็คืออะไรเองครับ5/6พายเนาะ cis 5/6พาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ choice 2ครับเรียบร้อย ไม่ยากนะครับข้อนี้แค่เรารู้หลักการว่าเราหารากของในรูปเชิงขั้วยังไงนะครับอันนี้ไม่ยาก โอเคทีนี้ดูอีกข้อหนึ่งครับติดกันเลย ข้อนี้เนี่ยเห็นเป็นอสมการปุ๊บเนี่ย เราคาดเดาได้ทันทีครับว่าเป็นเรื่องของกราฟเนาะเขาบอกว่าให้ a แทนเซตของจำนวนเชิงซ้อน z ทั้งหมดในระนาบเชิงซ้อนครับในระนาบเชิงซ้อน ระนาบเชิงซ้อนนะก็คือแสดงว่า ไอ้ตัวเนี้ยสมมติเราเขียนระนาบขึ้นมาเนาะ ในแนวนอนเนี่ยก็คือแนวแกน x เดิมในระนาบพิกัดฉากปกติตัวเนี้ย คือส่วนจริง real ตัวเนี้ยคือส่วนจินตภาพ imaginary นะครับ เนาะ สอดคล้องอสมการนี้ ปกติเนาะเวลาเชิงซ้อนเขาให้ไปเป็นสมการอสมการเนี่ย เราก็จะต้องนิยมนะครับก็คือ แทนค่าไปลงไปก่อนเนาะก็คือเราจะให้ พี่ให้ z ของพี่เนี่ย เท่ากับ a บวก bi นะครับ แล้วเราก็แทนลงไปในนี้เนาะ พี่จะได้เป็น a บวก bi ลบ i นะครับ ใส่ absolute กำลังสองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็บวกกับ a บวก bi บวก i อันนี้ absolute กำลังสองเช่นกัน แล้วก็น้อยกว่า 4 ทีนี้ครับตัว absolute ในจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเวกเตอร์เนาะกล่าวคือ absolute ตัวนี้เข้าหมายถึงขนาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้อง จัดรูปนิดนึง ตัวเนี้ยข้างในจะสังเกตว่า absolute a ของ a บวก พี่ก็ดึง i ออกมา b ลบ1คูณ i นะครับ กำลังสองตัวนี้ บวก absolute a บวก b บวก1ดึง i ออกมา กำลังสอง น้อยกว่า4ทีนี้ถามว่าจะหาขนาดยังไงใช่ไหมครับ ขนาดก็ตามสูตรง่ายๆครับ ก็คือ ส่วนจริงกำลังสองเนาะ บวกกับส่วนจินตภาพตัวนี้ส่วนจินตภาพกำลังสอง แล้วก็ใส่ square root แต่เนื่องจากว่าข้อนี้เขามีกำลังสองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น square root เราก็ปลดออกนะครับ เพราะนั้นเนาะขนาดของเราก็จะได้ออกมาเป็น a กำลังสอง บวก b ลบ1กำลังสอง บวก a กำลังสอง บวก b บวก1ทั้งหมดกำลังสอง น้อยกว่า4ตัวเนี้ยถ้าเราดูดีเนาะตัวนี้ b กำลังสองลบ 2b บวก1ถ้าเรากระจายออกมาดูดีตัวนี้ b กำลังสอง บวก 2b บวก1เราจะเห็นว่ายังไงยังไง b ลบ 2b กับบวก 2b ยังไงก็ตัดกันเนาะเพราะนั้นเราก็จะเหลือแค่ อะไรครับ a กำลังสองกับ a กำลังสองก็เป็น 2a กำลังสองเนาะ b กำลังสองกับ b กำลังสองก็ เป็น 2b กำลังสองเนาะ1บวก1ก็ได้2น้อยกว่า4แล้วก็ย้ายบวก2ไปด้านนี้ก็เป็น ด้านขวาก็จะเหลือ2เนาะ4ลบ2ก็คือได้2แล้วก็เอา2หารทั้งอสมการเราก็จะได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสอง น้อยกว่า1โอเคเราได้แล้วเงื่อนไขของเขา ตรงเนี้ยความหมายของเขาคืออะไรครับความหมายเขาคือ ตัวกราฟเนี่ยเชิงซ้อนเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ก็คือพูดง่ายว่าหลักการการเขียนนะก็คือเหมือนกราฟในปกติเลยแต่เพียงแต่ว่า ระนาบของเราเนาะระนาบแกน x ของเราในพิกัด ฉาก x y เนี่ยก็จะเป็นส่วนจริงแทนส่วนตัวแกน y เนี่ยก็จะเป็นส่วนจินตภาพ อย่างตัวเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเรามอง a เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามอง a เป็น x นะครับแล้วก็ b เป็น y ก็ได้เนาะเพราะว่า a คือส่วนจริงของเรา b คือส่วนจินตภาพของเราอันนี้เขาหมายถึงว่า ถ้าน้องมองสมมติเปลี่ยนเป็น x y ครับน้องจะได้เป็นอะไรครับสมมติถ้าน้องมอง x y นะ จะได้เป็น x กำลังสอง บวก y กำลังสอง น้อยกว่า1ถูกไหมครับซึ่งก็คือรูปอะไรนั่นเองครับรูปวงกลมนั่นเอง ตัวนี้คือหมายถึงวงกลมที่ มีจุดศูนย์กลางเนาะอยู่ที่0 0ถูกไหมครับจุดกำเนิดแล้วก็มีรัศมีน้อยกว่า1เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วเนาะ เวลาถ้าบอกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันต้องเป็นเส้นประนะครับไม่ใช่เส้นทึบเนาะ คือถ้าน้อยกว่าเนี่ยไม่ต้องเป็นเส้นประอย่างนี้นะครับ วงกลม ที่มีรัศมีเนี่ยก็คือตรงเนี้ย r เนี่ยพี่ลากตรงไหนก็ตามจากจุดศูนย์กลางไปเนี่ยก็คือน้อยกว่า1นะครับ ประมาณนี้เนาะคือหน้าตากราฟของมัน ทีนี้ เรามาดูนะครับว่าเขาบอกว่า พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าถ้า W เนาะเป็นสมาชิกของเซต A และส่วนจริงของ W เป็นสมาชิกของเซต A ด้วย แน่นอนเนาะ W เป็นสมาชิกของเซต A นั่นหมายความว่า W เนี่ยอยู่สักที่หนึ่งในนี้นะครับตรงไหนก็ได้เนาะพี่จุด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 แบบนี้หมายถึงว่า W เนี่ยอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งก็ได้ในนี้ แล้วเขาบอกว่าส่วนจริงอ่ะ เป็นสมาชิกเซต A ด้วยถามว่าจริงไหมก็แน่นอนนะครับเพราะว่ายังไงไม่ว่าจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันอยู่ในนี้อยู่แล้วถูกไหมครับอยู่ในเนี้ยอยู่ในภายใต้ area เนี้ย ยังไงส่วนจริงของมันเนี่ยก็ต้องอยู่ใน area นี้ด้วยเช่นกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกอไก่ก็ถูกเนาะ ขอไข่เขาบอกว่าถ้า W เป็นสมาชิกของ A แล้ว สังยุคของ W นะครับสังยุคตัวนี้ความหมายคือสังยุคเนาะตัวนี้ความหมายคือสังยุค เป็นสมาชิกของ A ด้วยก่อนอื่นเลยเนี่ยสังยุคเนาะถ้าเกิดน้องจำกันได้ ถ้าสมมติว่าพี่ให้ W เนี่ย เป็น A บวก bi แสดงว่าสังยุคเนี่ย ก็คืออะไรนั่นเองครับ A ลบ bi เนาะ คือพูดง่ายว่าสังยุคมันจะเป็นลักษณะเหมือนการสะท้อนกลับนะครับสะท้อนกลับในแนว แกนตั้งเนาะแกนตั้งคือแกนส่วนจินตภาพสมมุติว่า จำนวนเชิงซ้อน W เนี่ยของเดิมมันเป็น กราฟแบบนี้ถูกไหมครับสมมุติมันเป็นกราฟแบบนี้ นี้ W แสดงว่า W สังยุคเนี่ยก็ต้องเป็นกราฟแบบนี้เช่นกันครับคือสะท้อนกลับมาเนาะ คือ W กับ W สังยุคเนี่ย ส่วนจริงอะเหมือนกันถูกไหมครับแต่ว่าส่วน จินตภาพเนี่ยมันก็คือสะท้อนกลับมาถ้าสมมติตัวนี้เป็นส่วนจินตภาพเป็นบวก b สังยุคของ W ก็ต้องเป็นลบ b แต่แน่นอนนะว่าในเมื่อ W อ่ะเป็นสมาชิกของ A คือมันยังอยู่ในนี้อยู่เพราะนั้นแสดงว่าสังยุคของมันก็ต้องยังอยู่นี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องเนาะ ทีนี้เนี่ยข้อคอควายเขาบอกว่าถ้า W เป็นสมาชิกของเซต A แล้ว W กำลังสองเป็นสมาชิกของเซต A โอเค W เป็นสมาชิกของเซต A นั่นแสดงว่า W เนี่ย เป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ มีขนาดนะครับก็คือน้อยกว่า1หน่วยเนาะ จำนวนเชิงซ้อน หมายถึงว่าหมายความหมายคือหมายถึงว่า W ของเราอ่ะ น้อยกว่า 1 แล้วก็บอกถามว่า w กำลังสองยังอยู่ใน A ด้วยหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องขนาดกันนะครับ คือขนาดเนี่ยแน่นอนเนาะว่าถ้าเรายังกันได้สมบัติของ absolute เชิงซ้อนเนี่ยก็คือยกกำลังอะไรก็ยกไปตรงๆเลยนะครับ อย่างเช่นสมมุติตัวเนี้ยพูดง่ายว่าขนาดของมันเนาะ w กำลังสองเนี่ยขนาดของ w กำลังสองเนี่ยก็คืออะไรเองครับคือขนาดของ w แหละ แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวขนาดของเราน้อยกว่า1เนาะน้อยกว่า1แสดงว่าอะไรครับ มันอยู่ระหว่าง0ถึง1เนาะจริงพี่ใส่นิดนึงจะได้เดี๋ยวเผื่อบางคนอาจจะงงแต่จริงก็คือต้องรู้อยู่แล้วครับว่ายังไงขนาดมันก็คืออยู่ระหว่าง0และ1เนาะแล้วบอกว่า w เนี่ยกำลังสองเนี่ยเป็นสมาชิกของเซต A อยู่ไหมแน่นอนว่าเวลายกกำลังสองเนาะตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนเรื่องอะไรครับ exponential นั่นเอง ตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันลดเนาะนั่นหมายความว่าสมมติขนาด WP อ่ะเป็น3/4นะครับยกกำลังสองมาได้อะไรครับ9/16แสดงว่ายังไงไงเนี่ยยกกำลังสองแล้วได้น้อยกว่าเดิมอีกนะครับยังไงไงขนาดของ w เนี่ยไม่มีทางใหญ่กว่า1ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อคอควายก็ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนาะข้อนี้สรุปได้เลยว่าถูกกี่ข้อครับถูกทุกข้อเลยใช่ไหมครับก็ตอบช้อย5ไปกขคถูกโอเคนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปทวนนิดนึงว่าพูดถึงเรื่องอะไรไปบ้างเนาะอย่างข้อนี้พูดถึงเรื่องเชิงขั้วปกติแล้วเวลาเราหาเชิงขั้วเนี่ยเราหายังไงครับก็คือสมมุติว่าถ้าเขาให้มารูปเชิงซ้อนเนี่ยครับ z เป็น a บวก bi บวก bi เนาะเชิงขั้วของมันเนี่ยก็คือ cis ของ arctan b ส่วน a นั่นเองถ้าเรามองภาพไม่ออกนะถ้าเกิดเวลาเราวาดกราฟเชิงซ้อนเนี่ยตัวนี้เป็นระนาบเชิงซ้อนเนาะอันนี้ส่วนจริงอันนี้ส่วนจินตภาพA บวก bi ของพี่สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอะไรดีสมมติ a เป็น1/2แล้วกัน b เป็นรูท3/2สมมุตินะครับสมมุติพี่จะได้ว่ากราฟเชิงซ้อนของพี่นะคือจะเป็นรูปหน้าตาของเวกเตอร์แบบนี้ ถูกไหมครับ ตรงเนี้ย1/2นะครับส่วนจริงเนาะ อันนี้ ส่วนจินตภาพ ลบ3/2โอเคไหมแล้วเวลาเราหามุมอ่ะ ก็หาง่ายๆถูกไหมครับตรงเนี้ยมุมของเราอะเนาะ มุมของเราเซตาเนี่ย มันก็เลยเป็นอะไรครับเป็น arc tan นั่นเองเนาะ arc tan ก็คือ arc tan ของตัวนี้ ตัวส่วนจินตภาพเนี่ย ส่วนด้วยส่วนจริง นะครับแล้วขนาดล่ะขนาดก็อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้นะครับขนาดเนี่ย absolute เนาะ ขนาดก็คือ root square root a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหมครับ b กำลังสองก็คือพูดง่ายว่า เหมือนกับเรื่องของการใช้พีทาโกรัสนั่นแหละครับตัวนี้ กำลังสองเนาะ บวกตัวนี้กำลังสอง ก็จะได้ด้านตรงข้ามมุมฉาก กำลังสองถูกไหมครับถ้าเรามองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะ เนี่ยถ้าเรามองแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เรื่องขนาดเนาะ โอเคแล้วตัวเชิงขั้วเนี่ยรากที่ของเชิงขั้วนะครับเช่นสมมุติว่า เมื่อกี้นี้เนาะ z เท่ากับ cis เซตาเนี่ย ก่อนจะพูดถึงรากเราต้องดูก่อนนะว่าเวลายกกำลังทำไงถูกไหมครับถ้ายกกำลังนะครับ z ยกกำลัง n เราก็แค่ทำไมครับเอาตัวยกกำลังอ่ะคูณเข้าไปที่มุมเลย ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ พอถามว่าคูณเข้าไปที่มุมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเวลาเราหารากครับเราเอาไปหารเพราะว่า นึกออกไหมครับสมมุติว่าเนี่ยสมมุติพี่บอกว่า จงหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้ พี่ก็แค่ย้อนกลับไปนี่เองครับก็คือพูดง่ายว่าเอามุมเนาะไปหารรากที่ตัวนี้คือที่มาเนาะว่าทำไมมันถึงเอาไปหารแล้ว ถามว่าผลต่าง argument มายังไงแน่นอนเนาะว่าการ หารากที่อ่ะการขอไปครับการยกกำลังเนี่ยก็คือการเอาตัวยกกำลังตัวนี้ ไปคูณเข้าไปในตัวนี้ คูณเข้าไปที่ตัวมุมถูกไหมครับ แล้ว ปกติเนาะเวลา1รอบของเราอ่ะ มันจะ1รอบของวงกลม1หน่วยเนี่ยมันคืออะไรครับ360องศาเนาะ นั่นหมายความว่าสมมุติพี่360องศาเนี่ย เมื่อกี้ที่บอกว่าหาร n ใช่ไหมครับหาร n ก็คือสมมุติว่าของเดิมพี่มี30ถูกไหมครับอันนี้สมมติว่ารากที่เท่าไหร่ดี รากที่5 ให้เอาเป็นรากที่2กันจะเห็นภาพง่าย รากที่2เนี่ยสมมติว่า พี่มี ซิส30อยู่ พี่จะหาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับก็คือ360หาร2ก็คือ180เนาะ180ก็คือผลต่างกี่เมนบวกกับ30เข้าไปก็เป็น210ถ้าพี่ลองยกกำลังสองดูนะครับก็จะได้ว่าตัวเนี้ย เป็นซิส60ส่วนตัวเนี้ย เป็นซิสอะไรครับ420พอดีเลยครับตัวเนี้ยห่างกัน1รอบพอดีเนาะ360เพราะว่านี่เลยเป็นที่มาใช่ไหมครับว่าทำไมผลต่างกี่เมตรเนี่ยเราต้องเอา360ไปหารกับตัวรากที่เนาะเพราะว่าอย่างตัวเนี้ย360หาร2คือ180ผลต่างตัวนี้180นั่นแสดงว่าถ้าพี่คูณ2เข้าไปทั้งคู่เนี่ยผลต่างมันก็จะถ่างไป360ถูกไหมครับซึ่ง360แสดงว่าตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยมันคือตัวเดียวกันถูกไหมครับคือวนครบ1รอบพอดีเนาะ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของเชิงขั้วนะครับ ส่วนข้อนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของกราฟนะครับกราฟเนี่ยก็คือพูดง่ายหลักการเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้เนาะ เราใช้วิธีว่าแทน z เป็น a บวก bi หรือถ้าเกิดบางคนเขาไม่ถนัดนะครับอาจจะแทนเป็น x บวก yi ก็ได้นะครับได้หมดเลยแล้วแต่เราถนัดเนาะ ตัวนี้แทนลงไปแล้วก็ ใช้เรื่อง absolute นะครับส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นแนวเนี้ยเขามักจะเป็น absolute แบบนี้แหละครับ absolute อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เนาะว่ามันหายังไงก็คือ ขนาดของส่วนจริงกำลังสอง บวกกับส่วนจินตภาพกำลังสองเนาะใส่ square root แต่เนื่องจากข้อนี้เขามีกำลังสองให้แล้วเพราะฉะนั้นก็ถอด square root ออก นะครับแล้วก็ลองมาจัดรูปดูนะครับจัดไปจัดมาแล้วก็ดูว่ามันได้มาเป็นกราฟอะไรนะครับอย่างข้อนี้มันได้มาเป็นกราฟวงกลมถูกไหมครับซึ่งกราฟของเชิงซ้อนเนี่ย มันเป็นได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ตามคือหมายถึงว่าตัวเนี้ย น้องอาจจะจัดไปจัดมาแล้วน้องอาจจะได้เป็นรูปไฮเปอร์โบลาวงรีหรือเส้นตรงก็ได้นะครับนั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าโจทย์ลักษณะนี้ เราจะต้องได้ในบทของ เรขาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวยด้วยนะครับเราจะได้สามารถรู้ได้นะว่ากราฟตัวนี้เป็นกราฟอะไร ใช่ไหมครับ แล้ว ตัวนี้เขามี พิจารณาข้อความเนี่ยก็คือยังไงเนาะกอไก่เนี่ยจริงกอไก่พี่ก็สงสัยนิดนะครับว่าเขาจะถามทำไมเนาะเพราะว่า W อยู่ในเซต A เนาะยังไงส่วนจริงมันต้องอยู่ในเซต A เหมือนกัน แต่ขอไข่เนี่ยเขาก็จะดูเรื่องการสะท้อนครับว่าสังยุคของมันคือการสะท้อนอย่างที่พี่บอกให้ฟังเนาะ สังยุคก็คือเอาส่วนจินตภาพของมันน่ะส่วนจินตภาพของมันน่ะกลับเครื่องหมาย แล้วก็คอควายเนี่ยก็คืออะไรครับ ถ้า W เป็นสมาชิกของเซต A คือ W อยู่ในเนี้ย สักเส้นหนึ่งอะในเนี้ยนะครับแล้วกำลังสองของ W อะ ยังอยู่ใน A ไหมนั่นหมายความว่าขนาดของ W เนี่ยต้องไม่ใหญ่กว่า A ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยแต่เพิ่มว่าตัวเนี้ยขนาดของเรามันน้อยกว่า1เนาะแสดงว่า ยกกำลังสองไปแล้วมันเป็นฟังก์ชันลดนะครับแต่ถ้าขนาดของพี่ตัวนี้มันมากกว่า1อ่ะแสดงว่า W กำลังสองไม่อยู่ใน A นะครับ คร่าวๆก็ ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับ น้องๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ หรือติชมมาได้เลยนะครับ ฝากช่องของ Jbius Boy ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ